Everybody get your fucking hands up.
อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้มาพบกับผมนะในช่อง PS นะหรือช่อง Perfect Slot นั่นเองนะครับผมนะมาวันนี้นะผมก็พาเพื่อนนะครับผมนะมาเล่นเกมนี้เลย Secret of Cleopatra Infinity Realm นะครับกันนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราก็เข้าสู่ตัวเกมไปได้นะเพื่อนนะโอเควันนี้มาเตรียมทุนมา500 บาทนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ ตารางการจ่ายก็ไม่มีอะไรเยอะนะ จะมี scatter วายนะฮะเคียวนี่คือแพงสุดฮะเรามาก็จะเป็นนกสีชมพูเรามาก็จะเป็นดวงตาเรามาก็จะเป็นไม้กางเขนฮะส่วนสัญลักษณ์อื่นก็ปล่อยไปตามเลยตามเกิดเลยเรื่องของมัน นะโอเคส่วนตอนเข้า free game นะครับผมนะก็นี่เลย ก็จะมี free spin นะครับโอเค ส่วนอันนี้นะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะฮะจะเป็น อัตราการคูณของแต่ละครั้งนะฮะในช่วงตอนเข้า free game นะครับผมนะมาเดี๋ยวเรากดกากบาททิ้งไปก่อนนะ ไป เราก็มาเริ่มต้นที่ bet 2 บาทกันก่อนเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะหมุนไปก่อนเลยนะเพื่อน มาโอเค ไปต่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับนะรอให้เกมมันอ่อนๆก่อนนะฮะค่อยซื้อ free game นะฮะ เกมมันยังแข็งอยู่นะเพื่อนเลย ก็หมุนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะเข้าสักทีนะเพื่อนนะ มันยังแข็งอยู่นะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นเราลองหมุนให้มันก่อนนะ แล้วก็ชั่งใจดูก่อนนะผมนะหน้าลายมันยังแข็งอยู่นะเพื่อนนะ เราก็ยังไม่กล้าซื้อเท่าไหร่นะครับเนาะ มาโอเค โอ้โหดูดิแข็งเป๊กเลยวันเพื่อน ดูไปแข็งไม่แข็งเพื่อนแล้วก็ดูเอานะฮะ นี่ขนาดเป็น2 บาทเลยเพื่อน มาโอเคจะได้เข้า free game หรือเปล่า จังหวะนี้ มา หมุนไปต่อเลยครับผม หมุนไปเรื่อยๆเลยครับผมนะจนกว่ามันจะ combo นะฮะ โอเค รู้สึกว่ามีเขาโค้งอยู่นะเพื่อนนะรู้สึกว่ามีเขาโค้งอยู่นะ แล้วก็เริ่มต้นซื้อไปเลยนะ150นะเพื่อน โอเค scatter เรียงกันสวยอยู่นะเพื่อนนะ โอเค มา3ตัวเรียงกันสวย โอเคเรามาลองหมุนกันนะผมนะเรามาลองเสี่ยงโชคกันเลยดีกว่านะอ๋อจะเอาคูณเท่าไหร่นะ โอเคอย่าตกดำก็พอโอ้โหบ้าเลยตกดำไม่เฉยเลยว่ะเพื่อน มา โอเคแสดงว่าเกมยังแข็งอยู่นะเพื่อนนะ แข็งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนโอเค แข็งเป็นอะไรก็ไม่รู้ มาหมุนต่อครับผม โอ้โห ยังไม่มีท่าทีที่มันจะแตกนะเพื่อนนะ โอเคมา combo แรก โอเค combo แรกเรามายังไง3 บาท หมุนนี้สักทีก่อน โอเค แต่ว่าเรียกว่าลองเชิงก่อนนะฮะ มา ได้อยู่นะเพื่อน ถือว่าได้อยู่นะ โอเคมา เรามาซื้อเหมือนเดิมเลย150 บาทนะ โอเค โอเคมาได้แล้ว ลองดูเลยเพื่อนนะ ลองหมุนไป จังหวะนี้สวยมา ไปต่อบวก3หรือเปล่าหรือจะตกดำโอเคสวยมาไปต่อหมุนตันไปเลยเพื่อน สวยมา บวก4มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนะว่าบวก4เนี่ยมันจะแตกหรือเปล่านั้นเพื่อนนะ เราต้องมาลุ้นข้างในอีกนะครับผมนะไม่ใช่ว่ามันจะแค่นี้นะครับโอเคเราต้องลุ้นอีกนะ มา เบ็ดที่2 บาทนะเพื่อนนะ จังหวะนี้คีโอ โอ้โห จบแล้วไม่ได้แล้ว นะมี scatter มาขวางทางก่อนนะฮะ โอเค ไปต่อครับผม เหมือนจะเกลือเลยว่ะเพื่อน โอ้โหมันไม่แจกว่ะ เกมมันไม่แจกยังไงมันก็ไม่แจกนะครับผมนะเพื่อนนะ จะให้มันไม่แจกยังไงมันก็ไม่แจกนะเพื่อนนะ โอเคมาเคไหลไปเคด้วยลูกพ่อโอเค มาต่อดีครับเพื่อนมาดีครับคูณ29แล้วว่ะเพื่อนโอเคมา จังหวะนี้ยังไงขอเป็นวายมาดิครับ19ตัวแล้วเพื่อนนะ19คูณ37ว่ะเพื่อน19ตัวนะ เท่าไหร่ ขอชมหน่อยซื้อ150ไอ้บ้าเลยกูได้เท่าไหร่เนี่ย ซื้อตั้ง150แต่เท่าไหร่เนี่ย100แล้วครับผม เพื่อน100เลยนะ จะขาดทุนหรือเปล่า รู้สึกว่าโอเคมา281 บาทไม่ถือว่าขาดทุนนะครับ โอเคถือว่าได้อยู่นะเพื่อนนะ โอเค แบบนี้สิสวย มายังไง เอาหน่อยไหมไหลต่อหรือเปล่ายังไงจังหวะนี้ โอเคมา บิ๊กบินอีกแล้วครับผมนะจังหวะนี้นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมนะ โอเค มันเกมมันเกลือจริงนะเพื่อนนะ ในเมื่อมันแตกคืนทุนมาขนาดนี้ก็ควรจะเลิกดีกว่านะเพื่อนนะ โอเคเราไม่ต้องไปหวังกำไรแล้วครับผมนะ เกมมันแข็งจริงนะวันนี้มาเล่นในช่วงจังหวะเกมมันแข็งพอดีนะฮะ เท่าไหร่ คืนทุนได้ก็ยังดีกว่าเพื่อนนะ โอเค มา400นะครับนะสำหรับซื้อรอบนี้ มาเราหมุนต่อเลยครับผมนะ จะเข้าหรือเปล่าเถอะ มา โอเค ไปต่อเลยครับผม มา ไม่เข้าอ่ะเพื่อน ยังไม่เข้าอ่ะ ยังไหลอยู่เพื่อน จบแล้ว มา ลองซื้อไปต่อเลยครับผมนะ ลองซื้อต่อลองซื้อต่อ มา ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะเพื่อนนะ ซื้อไปต่อเลยโอเคหมุนไปเลยครับผมนะสีเขียว นั่นแหละสวย ไปต่อเลยครับผม โอเคตกดำ มา เดี๋ยวเราซื้อต่อเลยครับผมนะเพื่อน ซื้อต่อเลย ไป โอเค หมุนไป มากดสตาร์ทไปเลย ถ้ารอบนี้คืนทุนอีกผมเลิกแล้วท่านผู้ชม เปิดแรกมาเปิดแรกมายังไง สวยมาดิครับ ไปต่อดิครับ8ตัวแล้วเพื่อน โอเค เท่าไหร่ คูณ7 11 บาท ซื้อต้อง150มา สวย ไม่สวยเท่าไหร่อ่ะเพื่อน ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ แค่นี้32 บาท แจกน้อยเกินวะ สัมผัสได้ถึงความเกลือเลยนะเพื่อนนะ รอบนี้ สัมผัสได้ถึงความเกลือ เหมือนจะดีนะเพื่อน กูว่าแล้ว เหมือนจะดีนะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะเพื่อนนะ เหมือนจะดี โอ้โหดีก็ว่าแล้ว อะไรกันครับเนี่ย งานหยาบเพื่อน โอเคขอหมุนเบ็ด15เลยนะ ไป งานหยาบแล้วครับผม รู้สึกว่า แข็งจัดๆเลยสู้ไม่ไหวจริงนะ มาวันนี้นะ โอ้โห เกือบพอด มา เกินไป เกินไปนะบางทีอ่ะ เกินไปนะบางทีอ่ะเพื่อน เพื่อนจะไม่แจกให้จริงเหรอ จะไม่แจกให้จริงเหรอ หืม โอ้โห ได้แค่เกือบอ่ะเพื่อนรอบนี้ ยังไง โอ้โห เกินไป บางทีก็เกินไปนะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม อร่อยดีเลยครับ มา สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะผมก็มารีวิวเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะ โอเคก็หมดตูดไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะบันเทิงเลยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็ขอตัวกลับลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ
I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.